สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุมคนมันย่างมาไกลอ่ะ มาแย่ไข่มดแดงมื้อนี้พาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดง ไปเบิ่งกันครับผม มีหลายเลยอ่ะมาเบิ่งว่า มันห้างใด มันสิไข่เนี่ยนะพี่น้องเนาะลองเบิ่ง ห้างหลายอยู่ เอาห้างกันห้างออกกับห้างกันเนาะ ลองเบิ่งมันสิไข่บ่พี่น้อง โอ้ย ไข่ไหมลูก เห็นมีไข่ไหม
อืม
ฮะ
แดงเต็มตะกร้าเลยพ่อแดงเถือกเลย
แม่มันอ่ะ
ใช่
ยังไม่ไข่บ่
ใช่ พ่อ
ดูแล้วนี่
เออเป็นรังเป็นรัง
ทางนี้ โอ้ยลมก็ลมพี่น้องเลย
แท่งถือบ่พอ
เบิ่งกันมันไข่บ่ ไข่ไหมมองเห็นไข่ไหม
ไข่ยูไข่ยู
ฮะ
ไข่ยูมีสีขาวๆอยู่ โอ้หมากะเฮา หมากะเฮา
มันจะไข่ป่ามันที่ไข่ใหญ่เลย นะ
หืม
มาเลยพี่น้องมัน ประมาณนี้ดอก
หมาหมานหมาบ่พอ
เอาทางนี้ไปทางเท่าไหร่นะ ไข่ทางไหน จิตงาใหม่มาหน่อยนะ ไข่พวกนั้น คือบ่เห็น
บ่เห็นมีใคร ไม่ทราบว่าหลายรัง
บ่ไข่ ไป
ง่ายฟังง่ายฟังเออมดแดงกัด
โอ้ย โอ้ย
มดแดงกัดตากล้องแล้วพี่น้อง
เฮ้ย นี่
เอาห้างไหน
ดูก่อน โอ้ยรังนี้ ทำให้รังใหญ่ๆสวยเลยรังหนึ่งเลย เอาเขาทางไหนดีวะ
มดแดงกัดตากล้อง
เดี๋ยวผมเอาเขาทางนี้ก่อน วันนี้มาแยกกับลูกสาวครับพี่น้อง โอ้ใหม่กันนะพ่อใหม่ อยู่สูงแค่ไหนพี่น้องเลย ไม่ถึงไม่เขาถึงบอกนะ คิดว่าไม่ถึงอยู่นะ เอาลองดู อ๋อไหนล่ะ มันติดอะไร
มันถือหางยังพอ ยังไม่ถึงรัง
ของแม่เห็นบ่
เห็นตัว
ใครบ่ใครบ่
ใคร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 
โอ้ยหล่นว่าทางเนาะ อีสองอย่างบ่ใครกับแม่ แต่ว่าห้างไงอีหลีเลย
มันไม่โดนใต้รังอ่ะถ้าโดนใต้รังมัน
เดี๋ยว
จะทะลุอยู่
เบิ่งสิละไม่ไงเบิ่ง มันทะลุมันสอดเลย
อืม
อ๋อ งอน งอนจะจอน ไม่ถึงก่อน ตาขวบมันเนาะ
เป็นคนแง่ ทาคนแง่ พี่น้อง
โอ้ย กัดหู
ผมท่านแต่แง่เลยกัดหูแล้ว
ใครวะ นี่คือดีโอ้
เนี่ยหนูว่ารังพ่อเห็นไหมรัง ใบไม้แห้งครึ่งเขียวครึ่งเนี่ย
ใกล้ๆนี่นะ
เออใกล้ๆไม้พ่อเนี่ย หนูว่ามันน่าจะได้เอ้าหอดปะหรอ
โอ้มันเงี้ยยากเด้อ
<laughs> หามุมใหม่
ไม่ใครอยู่บ่
ไปเบิ่งพี่น้อง เป็นแต่มีใครบ่เนาะ แม่เต็มกระตาเลยพี่น้อง เออมดกัด แม่เต็มกระตาเลยพ่อ มดกัดตะกล้อง มันคืออยู่บ่